ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่กับช่องTuM2329เช่นเคยนะครับผม นี้อยู่ที่พอนเทล่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่โอ้โหเป็นช่วงมานานมากเลยนะ ตั้งแต่ผมลงคลิปสั้นไปเนี่ยน่าจะหลายสัปดาห์แล้วนะครับ จนคนดูก็บอกว่าช่วงนี้ก็ไลฟ์สดอย่างเดียวเลยไม่ทำคลิปสั้นเลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย มาทำคอนเทนต์หน่อยแล้วกันนะครับผมนะ สุ่มตั๋ว Barmeal นะครับ ticket นะครับ ก็เดี๋ยวเอาสัก เยอะๆเลยนะครับผมวันนี้ ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา ไล่ซื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เสียงเพลงดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมเบานิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะผมก็ stream ลงเอ็ดด้าตอนเช้าแหละนะครับ แต่พวกคลิปสั้นเนี่ยเดี๋ยว หลังๆเนี่ยมีเวลาว่างเยอะแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้ทำเยอะขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ <laughs> ไอ้ Barmeal Ticket เนี่ยอันนี้อยู่ที่10,000กว่านะ ผมซื้อตั้งแต่สมัย 17,000 18,000นะ ตอนนี้ก็ลงมาเยอะแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเอาสัก เท่าไหร่ดี 10,000แล้วกันนะ 10,000 อันแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มหาเม็ดลด delay หาเม็ดอะไรเงี้ย skill ทั่วๆไปเงี้ยครับนะ มาดูกันดีกว่านะครับว่า จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะครับผมเดี๋ยวเราไล่ซื้อก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วก็สุ่มไปหลายครั้งแล้วเนาะ อันนี้ก็ 18M นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวขอแบบดึงเฉพาะร้านเยอะๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถลงกันได้นะ ใครที่จะลงแบบเขาเรียกอะไรจะลงแบบไปฟาร์มอะไรเงี้ยก็สามารถลงได้นะพวกนี้มันก็ ลงได้จากดันเต่าแดงนะครับ ก็คือลงบ่อยๆแหละนะครับ ลงบ่อยๆแล้วก็ลงหลายๆตัวนะก็ได้นะครับ พรุ่งนี้จะมีพูดคุยร่างพรด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะ spoil กี่4ปี ด้วยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะ spoil นะ แล้วก็น่าจะมีไข่4ปีด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอดูพูดคุยร่างพรนะครับ อันนี้ก็700นะครับ50อ่ะ คือจริงๆแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถสุ่มได้นะครับใครที่อยากจะวัดดวงนะครับไม่อยากเปิดไข่นะครับเพราะไข่มันแพงเงี้ยครับอันนี้ก็เหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่สามารถวัดดวงได้นะครับ ส่วนตัวเคยได้เม็ดแดงเนาะตีไก่นะครับตอนนั้นขายได้เกือบ 3,000 เลยเนาะก็ถือว่าได้กำไรเยอะอยู่นะครับ แต่นี่ก็ถือว่าวัดดวงอีกทีนึงนะครับว่าจะได้หรือเปล่าการสุ่มเยอะๆเนี่ยก็มีจำนวนได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ได้ค่อนข้างยากอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนตอนนี้เท่าไหร่ละ 4,000 กว่านะครับผม710นะครับอยู่ไกลมากนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วกันนะครับไล่ซื้อก่อนนะไม่รู้ว่าโดนร้านใครบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะโดนหมดนะ ถ้าซื้อเยอะก็เป็นการแบบช่วยตลาดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ เขาลงประจำประจำเขาขายของได้นะเขาก็มีกำลังใจในการลงต่อนะครับผม ส่วนเราก็มาวัดดวงกัน <laughs> มาวัดดวงเอาว่าจะได้ อะไรดีๆหรือเปล่านะครับคนสุ่มเนี่ยก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้เซิร์ฟ lag นะครับโอ้ lag อ่ะ 8M นะครับโอเค อันนี้ 2,000 นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้ ตั๋ว Barmeal Ticket เนี่ยประมาณ90นะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมนะ การที่เราลงดันหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้ทั้งหมด6ตั๋วเนี่ยคือเราต้องลงเยอะมากๆเลยนะถึงจะได้เป็นพันนะครับ ใครที่แบบมีตัวพ่วงเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปั๊มได้เร็วเหมือนกันนะครับ 12,000นะก็ถือว่าถูกเยอะนะครับเดี๋ยวเราดูร้านนี้นะครับ 30M นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ละ ผมจะเอาสักประมาณ 10,000 แล้วกันนะขาดอีกนิดหน่อยนะครับ9นะครับผมโอเค ค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ซื้อมา 7,589 แล้วนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับตอนนี้นะครับยังไม่กดไลค์นะครับฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เลยแล้วกันนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็สนุกด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรา ซื้อ คนนี้อีกนะครับ 6M ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละ 8,000 นะครับ 8,000 แล้วเพื่อนนะครับ2อยู่ไกลจัง วิ่ง โอ้วิ่งตกไกลมาก ตอนนี้หน้าเงินน่าจะหายไปประมาณ 100M แล้วนะครับตอนแรกมีอยู่550กว่า M นะครับ นี่ 17M นะฮะ อีก500นะครับ ขวาพร อันนี้ครับ อันนี้เอาสัก600 ร้านนี้ไม่ได้เหมานะ <laughs> พอดีว่าครบแล้ว อ่ะครบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตั๋ว Barmeal Ticket นะครับมีทั้งหมด 10,000 นะครับ 10,124 นะเกินมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราสลับตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอีกตัวหนึ่งไปสุ่มกันนะ ผมจะเอาตัวไหนสุ่มดีนะ <laughs> เดี๋ยวเปิดตัวบิ warp ไป inbox ก่อนนะแต่ไม่ดีเลยได้ค่อนข้างยากนะ ได้แล้วต้องมาลุ้นอีกว่าจะเป็นได้สีแดงแล้วเนี่ย ไม่พอนะไม่รู้ต้องมาลุ้นอีกนะว่าจะได้อะไรนะครับ อันนี้ผมเอาตัวนี้ drop ธนาทอสตัวนี้ drop ซาตานมอลล็อกดิสแพร์ สองตัวเนี้ยตัวแบบสุ่มได้ดีมากๆเลยนะ ขอตัวธนาทอสแล้วกันอะ ตัวที่ drop การ์ดธนาทอสแล้วกันนะครับ
ไอ้เหี้ย กาตานามา ไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกาตานามา ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
ถ้าผมหารในจำนวนแบบว่าตรงๆเลยนะ 10,000 ใช่ไหมครับ หาร90เนี่ยก็จะได้สุ่มทั้งหมด111ครั้งนะผมมีเศษเหลือติ่งอยู่100กว่าใช่ไหมก็จะเป็น112ใช่ไหม112ครั้งอ่ะคุณคิดว่ามันจะมาไหม <laughs> โอ้แหลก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  เป็นอะไรก็ไม่รู้นะแหลกบ่อยมากนะช่วงนี้ ถ้าคิดดูแล้วนะ ก็โดนไปนะ หน้าดานขายอยู่ 13,000นะครับในพรขายอยู่ 12,000นะ ใครที่แบบหัวร้อนก็ดึงตรงนี้ก็ได้นะเฮงๆครับเฮีย <laughs> อันนี้คือ ไม่ใช่คน อยู่นะอันนี้คือร้านค้าออฟไลน์นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ จะมาทำการสุ่มกันนะครับผมนะ อย่าปิดเสียงแล้วกันนะครับผม มา ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับ ปิดเสียงนี่ดีกว่า โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการสุ่มน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเดี๋ยว BP เนี่ยน่าจะ ไอ้ดันเต่าแดงเนี่ยน่าจะไม่ได้ลงแล้วนะอันนี้ก็เหมือนว่ามา ทิ้งท้ายแล้วกันนะทิ้งท้ายให้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะครับเก็บหมาก่อน เอาละครับผมเราจะทำการสุ่มนะครับ กับตั๋ว Barmeal Ticket นะ 10,124 นะฮะ โดยเฉลี่ยแล้วสุ่มได้ประมาณ112ครั้งนะครับ ถึงตรงนี้ใครยังไม่กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับรัวๆเลยนะครับผม บอกเลยว่า ต้องมานะงานนี้ต้องมานะครับ ไป อัตโนมัติโมดูนะครับผมนะ มาต้องมามั่ง แลกเปลี่ยน Defense นะครับ แลกเปลี่ยน INT แลกเปลี่ยน Magi เม็ดแดงสักเม็ด Spell บอกเลยว่าสุ่มยากนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ได้ง่ายนะ เม็ดทองเนี่ยผมยังไม่เคยได้เลยนะ Magi นะครับผม ฮิว ไป Attack Speed นะครับโอ้ย ลัก Attack Speed Magi Expert Archer นะครับ โอ้โห เด็ก หมดไปเป็นพันแล้วนะ Strength ATK อันนี้พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่มันต้องมีอะไรที่มันเป็นกำไรมั่งนะ <laughs> การสุ่มแบบนี้นะ วิท โอเค ATK เม็ดที่2โอเคสวยอยู่ ตรงนี้ดีเฮ้ย อะไรเนี่ย 2,000 โอ้โหอันนี้ คล้ายๆแบบ โอเคโอเคยังได้อยู่หลัก M อยู่ <laughs> หลัก M อยู่ ยังได้อยู่ แต่ไม่แพงมากนะครับ รู้อยู่ เด็ก มาให้ตกใจ วิส นึกว่าจะได้ดีเลย์สักหน่อย ได้ยากอยู่นะ SP เม็ดแดงมาเม็ดหนึ่งเองนะครับ ATK 3 เม็ดนะครับ เฟนต้องมาบ้างแล้ว พัตเตอร์ เด็ก อิน ผมได้เม็ดเนี้ยบ่อยมากเลยนะเพิ่มแม็ก พีบวก 2,000 เนี้ย วิส อิน เด็กโอ้โห เพื่อนๆดูดิ ไม่มาเลยนะอิน อันนี้คือฟ้าอะไร APD นะครับ โอ้ยจะมาไหมเนี่ยเพื่อนตอนนี้สุ่มไปทั้งหมด 3,000 กว่าแล้วนะครับ คัตเตอร์ ลัก ไปครับยาวไป ยาวไป ยาวไปครับโอ้ได้วิท เอจิ เม็ดดีเลย์มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่บนโต๊ะแน่เลย ฮึบวิท มาหน่อย ยาวไป ไม่มาเลย โอ้โหเฮ้ย นิ่งแล้วอ่ะเพื่อนๆ นิ่งแล้วอ่ะเม็ดแดงมาแค่เม็ดเดียวเองอ่ะ ลักสเต็งโอ้โห ไม่ค่อย balance กันแล้วสักเท่าไหร่นะ <laughs> SP AG นะครับ เด็ก ลัก เปล เปลโอ้ไดเบิลก็มี เด็ก อนิเมตโอ้ย เสี่ยงมากนะครับบอกเลยในการสุ่มแบบนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับ6ประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 อันนะครับ หมดไปแล้วนะครับได้ ATK มา3เม็ดนะครับได้อันนี้มาเม็ดหนึ่งนะครับ ขอยืนไกลๆหน่อยนะครับ เปล โอ้โห ถ้า 10,000 แล้วได้เม็ดแดงแค่เม็ดเดียวเนี่ยคือแบบ สวยมากนะผมบอกเลยนะ ควรจะได้สัก3เม็ดนะ เมจิ โอ้ไม่มาเลยเพื่อนได้เด็ก โอ้แบบนี้แล้วใครจะสุ่มแล้วเนี่ย จี SP โอ้ยเต็ง ไม่ออกเลยเพื่อน ต้องสุ่มเยอะขนาดถึงจะได้นะคนได้เม็ดดีเลยเนี่ย ดวงดีมากเลยนะครับ ดูดิเราสุ่มเป็นหมื่นอะ เป็นหมื่นอะออกเม็ดแดงแค่เม็ดเดียวอะเม็ดทองไม่มาเลยนะ เอามาอีกแล้ว ฟื้นฟู SP 2% โอ้ยมาทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส 1% ที่จะฟื้นฟู SP 2% ของ damage ที่ทำได้นะ โอ้จะร้องไห้ ได้ทั้งทีได้ไม่ดีเลยเพื่อน โอ้ไม่มาเลย มาไม่ได้ลุ้น เม็ดไม่ดี เม็ดแดงก็ต้องมาลุ้นอีกว่าได้ของ อะไรนะ เมจิ โอเค ลัก เหลืออีก 2,600 นะครับจะหมดแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยได้ HP บวก 2,000 ได้ดูด SP <laughs> มันแย่จังวะเนี่ย โอ้กดเร็วก็ ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ เตอร์ ATK ได้แค่3เม็ดเองอะได้โคตรน้อยเลย ATK ก็ได้ยากเนี่ย อิน ATK โหมาจริงว่ะขอดีเลยหน่อย มา4เม็ดนะครับ เร็ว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  ขอลด delay ขอลด delay หน่อย attack speed HP บวก 5% Max HP บวก 1,500 อันนี้ดูเหมือนจะใช้งานได้ดีเนี่ยเลือดบวกเยอะจังเลย AGI เหลือแค่ 1,600 แล้ว มาอีกเม็ดไหมเม็ดแดง อยากได้เม็ดแดงสักเม็ดหนึ่งอ่ะอีกสักเม็ดหนึ่งได้ไหมขอเป็นลด delay ได้ไหม เมจิเหลือ 1,300 ครับเพื่อน โอ้โห โอ้โห ไม่มาเลย อันนี้น่าจะขาดทุน 100M ได้นะครับเนี่ย <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะขาดทุนเยอะอยู่นะครับ แต่เสี่ยงจริง critical นะครับ ขายคืนแล้วน่าจะได้ประมาณ 20M ได้น่าจะขาดทุน 100M แหละครับ ไม่มาเลยวะ ได้ยากจริง ต้องสุ่มเป็น แสนมั้งครับเนี่ยไอ4ครั้งนะครับ หมดแล้ว ลัก โอ้โห นี่คือครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะ โอเคสเต็งหมดนะครับ เกลี้ยง 10,000 นะครับ100 กว่า M จุกจุก100 กว่า M เนี่ยคือแบบ ATK มา4เองนะครับเดี๋ยวไปเช็ค ราคาในพรนะ อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะหาเรื่องสุ่มนะ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนะ นี่ก็ดูเอาไว้เป็นบทเรียนนะครับใครที่จะสุ่ม หาพวกเม็ดดีๆเป็นแพงนะครับ ก็ดูไว้นะว่า มันเป็นยังไงนะ <laughs> มีอะไรบ้างที่ เราพอจะขายได้บ้างนะครับ เอาเม็ดแดงออกมาก่อนนะครับ จริงเอาออกมาให้หมดเลยก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะขายไม่ได้เยอะนะครับโอเค โอเคนะครับ ก็ตอนนี้คือราคาแล้วอ่ะผมว่า ไม่ได้แพงมากนะครับตอนนี้คือ เม็ดแดงถ้าเกิดไม่ใช่เป็นเม็ดดีๆก็อาจจะไม่ได้แพงเลยป่ะ โอเคนะครับอันนี้ก็ได้อยู่นะ 15M นะตีสักประมาณ10กว่า M นะ HP ก็มีคนสุ่มได้เหมือนกันนะก็คนอื่นก็สุ่มเยอะเหมือนกันนะ HP เนี่ยรู้สึกว่าผมเพิ่งขายไป 5M มั้งอันเนี้ยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ HP คือเลือดบวก 2,000 เนี่ยโอ้ 9M นะ ก็ดูเหมือนจะขึ้นนิดนึงนะครับนี่นะครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณ2เม็ดนี้ก็รวมแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ 20M อ่ะ เดี๋ยวเราลองเช็คเม็ดทั่วๆไปก็ต้องขายให้ได้เยอะที่สุดนะเม็ดพวกนี้นะ ถ้า <laughs> เราสุ่มไปเป็น 100M นะ 400,000 เอาขอดูแพงๆหน่อยแล้วกันนะขอดูเป็น ของ สายเวท MADK นะครับเดี๋ยวดูว่าแพงหรือเปล่า2M นะครับก็ได้มา4เม็ดก็ตีสักประมาณ 2.5 ใช่ไหมก็ประมาณ 10M นะครับ ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่ก็เป็น 30M ก็ได้คืนครึ่งหนึ่งนะ ลงทุนไปเป็น100กว่า M ก็ได้คืนครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวขอดูเม็ด ADK หน่อยนะครับ ADK ก็ได้มา4เม็ดนะ ADK รู้สึกจะแพงกว่า สายเวทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งขายนะเดี๋ยวค่อยไปตั้งขายนะ ฮะ ไม่มีเหรอ หมดตลาดจริงเหรอ ฮะเพื่อนๆไม่มีเหรอ อันนี้มีคนซื้อเยอะจริงเหรอ ADK ได้4เม็ดเม็ดละเท่าไหร่อ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ดูดิไม่มีคนขายนะตีใกล้นะอันนี้คือน่าจะแพงอยู่เนาะ20 กว่า M ป่ะ โอ้ไม่แน่นะเดี๋ยวไปตั้งร้านขายเลยดีกว่านะ ถ้ามีเราเจ้าเดียวในตลาดเนี่ยเดี๋ยวเรากดราคาเลยนะเอาทุนคืนเลยนะ เม็ดละ 30M เลย <laughs> 4 เม็ดได้ทุนคืนแล้ว 30M เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีกิจใหม่ดูเหมือนจะขาดทุนหรือว่าจะไม่ขาดทุนก็ไม่รู้นะ ใครคิดว่าขาดทุนก็พิมพ์บอกหน่อยนะครับใครคิดว่าน่าจะเท่าทุนก็พิมพ์บอกผมนิดนึงนะครับผมนะ จะได้แบบรู้นะ เอ๊ะพี่ก็ดูเหมือนว่าจะได้ของดีอยู่นะอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขายอยู่ อันนี้ เดี๋ยวเอาขายอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้แล้วก็ เมดแล้วก็ ATK นะครับ ATK นี่นะครับขายอยู่4อย่างนี้นะครับ คนสุ่มได้ยากนะ <coughs> ถ้ามีเจ้าเดียวในตลาดเนี่ยขายแพง60 กว่า M นะครับ ขายสัก75ขายเยอะไป ผมกลัวมันจะมีคนเหมาเหมือนกันนะบางทีนะ ตั้งขายราคาที่อยากขายดีกว่า85แล้วกันนะครับ ไอ้กล่องนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงก็ตังอยู่แล้วนะ ยังไงก็ได้ตังอยู่แล้ว อ่ะอันนี้เราดูไว้ขายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลดราคานะ ผมเคยปล่อยไปเม็ด ATK ประมาณ 15M เองปะใน stream นะ ตอนนั้นรู้สึกในพรขายอยู่20 กว่า M ปะ อันนี้นะครับ อันนี้ขายอยู่ 13.8 แล้วกันนะครับนะ 13.8 10 กว่า M นะ หาทุนคืนก่อน โดนไปเป็นร้อย ถ้าขายออกหมดก็เดี๋ยว อาจจะมี EP 2นะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ อันนี้ขาย 75พอ น่าจะออกง่ายอยู่ครับเม็ดเนี้ย เม็ดนี้น่าจะออกไม่ได้ยากมากนะครับ อ่ะเมดนะครับ สายเวทนะครับ สายเวทนี่โคตรถูก นี่ สายเวทก็ขายอยู่28อ่ะผมขาย25แล้วกันนะ อ่ะ เอาทุนคืนนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ATK นะครับ ATK ATK ไม่มีในตลาดอะ ดูดิ ไม่มีคนขายนะ ขอตั้งแบบ 34M ก่อนแล้วกันนะครับ แพงไปหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เกิดคนอยากได้จริงๆก็ตีใกล้ก็ได้ ATK บวกนะครับ ก็ตอนนี้กิโยมาแรงนะ ลองตั้งก่อนแล้วกันนะครับ ออกไม่ออกเดี๋ยวค่อยว่ากันดี ถ้าขายออกหมดเนี่ย ATK 4 เมตรเนี่ย ก็ <laughs> คืนทุนนะครับ บวกกำไรนะฮะ เดี๋ยวเราแบบ เมตร ATK มี6 สุด 6 อันสุดท้ายครับ เม็ด ATK ตีใกล้ 17.2 เอาเดี๋ยว เม็ด ATK ตีใกล้ 17.2 เหลือ 6 เม็ด สุดท้าย เดี๋ยวเราแบบใช้ เพชรครับ โอเค อ่ะ ตั้งขายไปก่อนนะครับ ออกไม่ออกอีกว่ากันอีกเลย <laughs> ค่อยว่ากันนะ โอเคนี่มีเจ้าเดียวในตลาดนะ เหลือ6 เม็ดครับ โอเค <laughs> ถ้าออกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ถือว่ายังไงก็น่าจะได้ทุนคืนมาครึ่งหนึ่งนะฮะก็ขาดทุนประมาณ 50M นะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเกิดยอดไลค์เยอะนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีมาสุ่มอย่างนี้ต่ออีกนะครับผมนะส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ